ปรมาจารย์ตั๊กม้อได้วางรากฐานแห่งเซนไว้บนแผ่นดินจีน แต่เมื่อท่านจากไป ใครคือผู้ที่จะคู่ควรพอที่จะสืบทอดจิตวิญญาณที่ไร้ตัวอักษรนี้ต่อไป สัญลักษณ์แห่งการสืบทอดธรรมะมีเพียงหนึ่งเดียว คือ จีวรและบาตรของพระพุทธองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้แก่ผู้ที่ตื่นรู้แจ้งในสัจธรรมอย่างแท้จริงเท่านั้น และการสืบทอดนี้ต้องแลกมาด้วยความมุ่งมั่นที่เหนือจินตนาการ ดังเช่นพระฮุ่ยเขอ สังฆนายกองค์ที่สอง ท่านยืนกลางพายุหิมะตลอดทั้งคืน เพื่อรอคอยคำสอน แต่พระปรมาจารย์ตั๊กม้อกลับบอกไปว่า ธรรมะอันประเสริฐสุดยากที่คนมีปัญญาน้อยอย่างเจ้าที่จะเข้าถึงได้ และเพื่อพิสูจน์ศรัทธาที่ยอมสละได้ทุกสิ่ง ท่านฮุยเขอจึงตัดแขนตนเองถวาย เป็นการประกาศว่าร่างกายนี้ไม่สำคัญเท่าการแสวงหาสัจธรรม ด้วยความมุ่งมั่นนั้น โซ่แห่งธรรมจึงได้ถูกส่งต่อจากฮุยเขอสู่พระเซินสั้นองค์ที่สามและสู่พระเต้าสิ้นองค์ที่สี่ จิตวิญญาณแห่งเซนก็ยังคงสืบทอดต่อไปอย่างเงียบๆและสงบ จนกระทั่งธรรมะได้เดินทางมาถึงมือของพระอาจารย์หงเหริน สังฆนายกองค์ที่ห้า ณ วัดบนภูเขาหวงเหมยแห่งนี้ สานุศิษย์กว่า เจ็ดร้อย รูปต่างมุ่งมั่นฝึกฝน แต่ในหมู่พวกเขานั้น ใครกันคือผู้ที่จะได้รับมอบหมายภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ แล้วแล้ววันสำคัญก็มาถึง ท่านหงเหรินได้ประกาศก้องต่อหน้าที่ประชุมว่า พวกเจ้าทั้งหลายจงกลับไปพิจารณาปัญญาของตน แล้วแต่งโศลกแห่งธรรมกันมาคนละหนึ่งบท โศลกแห่งธรรมของผู้ใดแสดงถึงการเห็นแจ้งในธรรมชาติเดิมแท้ เราจะมอบจีวรและบาตรให้แก่ผู้นั้น และสถาปนาให้เป็นสังฆนายกองค์ที่หก ทุกสายตาจับจ้องไปที่พระเซินซิ่วหัวหน้านักบวชผู้เป็นเลิศ แต่ใครจะรู้ว่าคู่ประลองที่แท้จริงของเขาไม่ใช่พระผู้ใหญ่ แต่เป็นเพียงคนงานในโรงครัวผู้ไม่รู้หนังสือแม้แต่ตัวเดียว เขาคนนั้นคือเว่ยหลางแห่งโรงครัว หากท่านชอบฝากเผยแผ่เป็นวิทยาทานต่อต่อไปแด่กัลยาณมิตรของทุกท่าน การให้วิทยาทานคือความปรารถนาดี และความรู้ที่สามารถส่งต่อกันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ